สอบถามแจ่มก่อนพี่น้องเลยเป็นอะไรฮะแจ่ม
เบา
เบาเนาะ
มันเหนื่อยนะ
บ่ได้เมื่อยเนาะ
บอก
ใครแน่บ่
ไม่เหนื่อยแล้ว
น้ำออกเต็มเลยพี่น้องเลย แต่ก่อนมันฝืดเนาะแจ่ม
เออ
ฝืดพี่น้องเลยมีสองท่อเลย แล้วก็เมื่อคืนนี่บ่ได้รีวิวให้เบิ่งบ่อนนั้น ข้างๆนะ บ่อนแฟบนี่สิมีใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อาอึ่งก็สิได้เอาไดออก ไดออกแล้วก็ตัวนี้มัน ตัวนี้มีสองท่อผูกกันขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ถอดขึ้นมากับลุงเพิ่นเมื่อคืน ช่วงหัวมันคำ อ่าประมาณนี้พี่น้องเลย ลืมรีวิวเบิ่งมันสิมาสองคู่ถอกันแล้วก็ อาอึ่งมาสิอาอึ่งสิใส่แนวหย่อมอันหนึ่งเนาะ ลุงเพิ่นยืมฟอยก็จะเอามามาใส่แล้วค่าค่าเอาออกเลย บัดนี้ก็มีแต่สิเอาส่วนนี้ไว้พี่น้องเพื่อได้ฟืนได้ไฟแล้วก็ สิเอาแต่ตัวนี้ไว้ตัวนี้ ตัวนี้ต้องได้ใส่ ติดกับไดตัวนี้เป็นยามเขาใส่ไฟ สิล่างแล้วสิเก็บไว้ ได้ลุงเพิ่นขึ้นไปเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่ได้รีวิวให้เบิ่งเมื่อคืนนี้ พอเทหักเอ้ยถึกเยอะ ยาละ บัดเราเข้าฟืนกับไฟเขาก็เฮ็ดใหม่พี่น้อง
หยอนกินหมด
ฮัลโหล สวัสดี
ฮะ หยอนกินหมด
กินยังหมดสวัสดีก่อน
กินขนม
สวัสดีก่อน
สบายลิงวันอา
โอ้รอแท้ ตัดผมอยู่ไส ตัดอยู่ไสวะ
พูด
อยู่ไส
อยู่
พอแล้วลูกหลานพอแล้ว ไม่ไล่แล้วแล้วนี่ มื้ออื่นฮะจังสักเบิด เสือค่ะหน้าแพรนี่ก็ตาเอาลงมาหมดท่าน
อาเสือหน้าแปรงฟันมาเนี่ย
ส่งเขาไป ไปถิ่มอยู่น้ำน้องน้ำผูกแต่ช่วงไปลินกับเขาบักบักเอฟบางหันแหละ เขาพด ที่ต้มมันก็แค่พริกไงซักซักเป็นขาว
น้ำเดี๋ยวพักน้ำ
ว่าคักอะไรเฮ้ย
นี่น้ำตัวนี้
อันนี้กกมะหงค่ะจนเหลืองหมดเลยดิ เหลืองหมดเลยว่าเนี่ยคอยหิวไปสองปุกพดบุพอมัน มีบางนาวลูกในกก เขาเป็นคนกาให้กา ต้นมันใหญ่เลยเนี่ย คอยได้สองต้นปุ๊บ คือกันมักนาวคือกันมักนาวอันยังก็เอิญที่เขาตำมาหงมักนาวน้อย
นั่น
หมูแม่นี่มักนาวใหญ่พอพอ
มันน่ากินเลย
โอ้โห แต่ไม่ให้โอ่งเนาะ
ก็ได้ก็ เบิ่งตักผมก่อนบัดนี้
เอาโอ่งไปหอดพุ่นเลยนะพ่อ
อืม
เอาโอ่งไป อยู่นั่นแล้วก็เวลาอยากอาบน้ำก็ยั่วเต็ม ยั่วครึ่งหนึ่งก็ได้ก็ตักอาบ คือสิง่าย
ง่ายให้แล้วโยมมันเต็มเลย
เบ่งว่าผู้นึงยั่วยั่วเต็มกับผู้นั้นมายั่วอะไรกัน
อืม
เต็ม ตอนแรกก็อาบ
เอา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  แจ็คกะไอ้แล้วแจ็คเนาะ หูดหูดหูดอยู่ เตรียมตัวอันนั้นช่วยหน้าช่วยตาเป็นพันนะแจ็คเอ้ย เขาน้องลงมาในแต่หันนะ มูช่วยหน้าช่วยตา มาไหม โอ้ยติดน้ำไหม้เลยลูก บอกว่าใหม่พ่อตากคาอยู่ตรง
ฮะ
ติดแต่ไม่ได้เป็นอ่าง โอ้ ล่างแล้วนะ
ติดมาแม่ทำไม
ติดไม่ไหม้เลย น้ำหมอก เด้เขาจะไป ขาซักขักแน่เนาะ ไป มานะ
เบิ่งมะเขือพอข้างน้ำสิตายมันเลย
เชื่อค่ะ
หิวกลางน้ำเลย ให้มันเต็มบ่อนอ่างน้อยนะล่าง พอ นี่ไงเราก็
ฮดมันนะนะฮดมาเพชรก่อนสองคุ อันโบแม่นมาเพชรฮดมัน
นี่นะน้ำไหลเนี่ยบ่เป็นไงวะ
ฮดมันผม โอ้บกหักอะไรเจมือทางนี้ เลือดไม่ออกนั่น โอเค
เบียร์น้อยก็มีพี่น้อง
ไม่ได้ใหญ่ไวเนาะ เบิ่งแล้วเนี่ยใหญ่ไวนี่นี่ มังนาวน้อยๆอันนี้นี่บ่แม่นมังนาวใหญ่เด้อ นี่เป็นหยัง
หงอันนั้นบ่แม่น หมักนาวนี่
อะไร
หมักนาวหดใช่ไหม น้ำนานแล้ว
โอ้มันบ่ตายมันสุกเลย
ถูกเงา
โอ้จะผีเลยแต่ปลูกเนาะ ง่ายเลย
ตัวนั้นก็แม่นแล้วตัวนั้น ตัวนั้นหมักส้มโอบ่ตัวนั้น หมักอันนั้นคือกันบ่
คือกัน
คือกัน
แม่นคนละอย่างเหรอว่าเนาะ คนละอย่างเอามาแต่บ้านเลยค่ะ นี่ตัวนี้เลยเอามาแต่บ้านเขา อันนี้บางนาวคือลูกเทีย บางนาวคือลูกเทียนี่เพื่อน
โอเคพี่น้อง
สองกกสามกกสี่กก
สำหรับคลิป สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง ไปพอกันคลิปหน้าเนาะ ไว้นี่นั่นละ
สบายดีไหมลูก
สบายดี
อายุว่า
บาย ส่งเด็กๆปังเฮียนก่อน
เออ เออ
บาย กิโล
สองตายน้ำ เออตายน้ำ
สวยเลย
เออ
แม่ลูก
ใครประตู ไปเลย
ไปเองเลย โอ้ยใครไปได้ลงไปเลย แจ็คเป็นมือกล้องไป นะ โอ้ถ่ายไปทางนั้น ก็ออกแล้วกันนะ เดี๋ยวลายบงเงินมัน ฮะ สีมาเลย โรงเรียนมาแจ็ค <laughs> นางแจ่ม ไปเข้าโรงเรียนมาพุด ไปบ่ ปีหน้าเนาะปีหน้ายังเข้าเนาะ หลังจากมาได้ส่งเด็กๆแล้วก็มาแวะหน้าเอื้อยเพิ่นนั่นนึง รีวิวแถวหน้าเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หน้าแซงเพิ่นโอ้เริ่มสิได้เกี่ยวจัก งามกว่าหน้าอื่นเด้อพี่น้อง งามกว่าบอกหรือว่าทอๆกัน ดูดระบ่น้องในลุงคำ ฮะคือน้ำแห้งแท้นี่ดูดระบ่ปลา ดูดปลาแล้วบ่เนี่ย โอ้สอนปลาซิวเด้จักว่าสิหลายไปโทษนี่ โอ้ ลูกเต้าไผเลยล้านเล่นหลอดไผนี่หลายแท้นี่ไปใช้เอ็ด โอ้หับกระบุงคอนกระตามาทางไหนกันเลย